สวัสดีค่ะ เรื่องวันนี้นะคะ ได้มาจาก Facebook Page English Down-under Old แก่ Dirty สกปรก and soft นุ่ม นิ่ม The children had all been photographed. เด็กๆนะคะ ได้ถ่ายรูปไว้นะคะ Had all been เป็น past tense ใช้ had นะคะ photograph เป็นช่องที่ สาม นะคะ And the teacher was trying to persuade them each to buy a copy of the group picture. เด็กๆทุกคนเนี่ย ถ่ายรูปด้วยกันเป็นภาพกลุ่มภาพหมู่นั่นเองนะคะ The group picture ก็คือภาพหมู่นะคะ Persuade them ก็คือพยายาม ชักชวน ชักจูง ให้ซื้อภาพนะคะ ว่า Just think how nice คิดดูนะว่ามันดีแค่ไหน it will be to look at it เมื่อเราดูภาพเก่า ตอนที่เราโต when you are all grow up and say แล้วเราก็พูดถึงวันเวลาเก่าๆของเรายกตัวอย่างเช่น That's Jennifer, she's a lawyer. นั่น Jennifer นี่ ตอนนี้เนี่ยเป็นทนายความแล้วนะ อ๋อ That's Michael, he's a doctor. หรือนั่นไมเคิลไง ตอนนี้เป็นหมอ A little Johnny rang out. เจ้าจอนนี่ตัวเล็กนะคะ Little Johnny ก็คือเด็กชายจอนนี่นะคะ ก็พูดขึ้นว่า And there's the teacher. นั่นก็คุณครูไง She's still old. ก็ยังแก่เหมือนเดิม Nasty น่าเกลียด and wrinkly แล้วก็ดูเหี่ยวเหี่ยว <laughs> ให้ทุกคนขยันฝึกอ่านนะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจไปโป๊ก็ไม่ได้แปลคำทุกคำไม่ได้แปลเป๊ะๆนะคะโป๊ไม่ได้อ้างอิงในความหมายภาษาไทยนะคะโป๊ใช้ความเข้าใจแล้วก็เดาเอาจากเนื้อหาเอาเรื่องมาปะติดปะต่อกันว่าความเป็นไปได้น่าจะเป็นยังไง เมื่อเราดูแล้วเราไม่มั่นใจ เราก็ไปหาความหมายหลังจากที่เราอ่านเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาปรับให้เข้าใจถูกขึ้นมากขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนขยันขยันกลับมาฟังโป๊ใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ Have a nice day. Bye.